โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะ เข้าสู่ช่อง automato อยู่กับผมโต้นะครับผม <laughs> พูดเปิดแปลกๆเลยจำไม่ได้ไม่ได้อัดนานนะครับ ผมก็หายไปนานเพราะว่าติดธุระส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมอินดี้สั้นๆนะ ชื่อว่าเกม Irori เป็นเกม cozy cozy หน่อยอุ่นๆ เป็นเกมทำอาหารแบบ feel good นะฮะ ตัวเกมเนี่ย setting อยู่ประมาณว่าเราเป็นร้านที่อยู่บนรถไฟหรือเปล่า ให้คนมากินอาหารของเรายามที่เขาเหนื่อยระหว่างอยู่บนรถไฟละมั้งนะ โอเคครับ มาลองเล่นกันดีกว่า ผมเห็นภาพแล้วผมรู้สึกอยากเล่นน่ะ มันแบบดู feel good ดี อะไรเนี่ยครับยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ Afterlife Express Train หรอ เรารู้สึกยินดีอย่างมากเลยที่ได้เชิญคุณเนี่ยเข้ามาที่ร้าน Irori Cabin ที่กระท่อม Irori สิมี hope เราหวังว่าคุณจะได้พบกับทุกอย่างที่คุณต้องการในการที่จะทำ คุชิยากิ หรอ อะไรปิ้งปิ้งอะคุชิคืออะไรผมไม่รู้นะ อันนี้คืออะไรอะ pork belly หมูสามชั้นไง เค็มแล้วก็เปรี้ยวเหรอ หรือเปล่า อันนี้คือเปรี้ยวแล้วผมจำไม่ได้นะ แล้วก็ dragon fish อ๋อ อันนี้น่าจะแก้วมังกร มีรสหวานนะครับผม มีรสหวาน อันนี้ goldfish คืออะไรอะไม่รู้แฮะ goldfish นี่จะมีรสชาติแบบเบาๆหน่อย แล้วก็มีความแบบเนยเหรอ หอมเนยเหรอ ใครรู้ก็สามารถเม้นบอกได้นะ bark meat อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ได้มาจากไม้อะมีรสหวานแล้วก็เหนียวเหนียวมาจาก Emerald Forest แล้วก็ชิตาเกะเห็ดชิตาเกะนะ มีรสชาติแบบกลมกล่อมแล้วก็จุยซี่นะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ แล้วก็อย่าลืมหั่นพวกวัตถุดิบที่มันชิ้นใหญ่ๆอ่ะก่อนที่จะเอาไปย่างนะ เอ้ยก่อนที่จะไปเสียบไม้นะ คุณสามารถหามีดครัวได้ที่ด้านซ้ายมืออ๋อนี่ไง นี่ไงมีดครัว ขอให้การทำงานวันแรกนี่เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะ Tonkel Weed The Train ก่อนออก Tonkel Weed เหรอเขาคือชื่อเหรอ โอเค ไปครับ ลุย อะไรอะหยิบมีดเหรอ เดี๋ยว อ๋อ ต้องหยิบเนื้อหมูก่อนป่ะนี่ไงหมูสามชั้นเหรอ เอาวาง อ๋อฮะอ๋อหั่นหั่นหั่น หั่นคลิกขวา โอเค ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยภาพน่ารักนะเนี่ย อ่ะ วางมีดครับ แล้วก็หั่นเห็ดต่อเหรอ อุ้ยเสียบเลยเหรอครับ อ่ะ เสียบปุ๊บ อ่ะ ลองดูก่อนนะ ลองดู ลองดู นี่ อ่ะ ไม้นี้เป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้นย่าง ใครชอบบ้าง เฮ้ย เราต้องรอกลับด้านหรือเปล่า ฟลิป เราต้องรอกลับด้านด้วยนะ โอเค งั้นต่อไปเป็น อันนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ย เหมือนน้ำผึ้งเลย เดี๋ยวลองมาใช้ดู ต้องหั่นหรือปะ อ๋อ มันเล็กอยู่แล้วไม่ต้องหั่น เฮ้ย หมูไหม้ด้วย หมูยังไม่ไหม้นะ แล้วแก้วมังกรนี่ต้องหั่นหรือเปล่า ไม่ต้อง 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 แต่ปลานี่ต้องหั่นแน่นอนครับ โซะ อุ้ย เอ้า เอาแก้วมังกรก็ต้องหั่นเหรอ เอาเหรอ โอเค โอเค แล้วเอ้ยมันอ๋อมันดิ้นมันดิ้นอ๋อสุกแล้ว แล้วก็วางตรงนี้ โอเคแล้วก็อันนี้เสียบไม้ปะปึ๊บ อุ๊ยลูกค้ามาอุ๊ยคุณนกสวัสดีคุณเป็นเชฟอยู่บนนี้เหรอใช่ครับผมชื่ออีลอตนะอีลอตเอมินี่อีลอตเอมินี่สวัสดีครับคุณอีลอตหรืออีลอตเต้วะยินดีที่ได้พบคุณนะครับยินดีเช่นกันครับคุณอยากได้อะไรหรือเปล่าผมได้กลิ่นที่มันค่อนข้างหอมหวนนะผมก็เลยตามมาที่รถไฟนี้อ๋อเหรอ <laughs> มันหอมขนาดนั้นเลยเหรอครับเอาอ๋อท้องว่างเหรอโอเค ตอนนี้ผมต้องการอาหารมากผมหิวมากๆเอาได้สิครับอยากได้อะไรล่ะผมกินข้าวมื้อสุดท้ายไปเมื่อแบบหลายวันก่อนน่ะให้อะไรผมกินซะหน่อยบัตรอวีชายบัตรอวีชายคืออะไรผมไม่เข้าใจถ้ามีใครรู้อะไรบอกผมได้นะครับอะไรอะ please feed me something อ่ะอันนี้หมูย่างเสร็จพอดีเลยครับอ่ะลองกินไหมรอไม่ไหวแล้วอยากสวาปามสิอร่อยปะครับ อร่อยไหม โอ้หมูปิ้งนี่ <laughs> หมูปิ้ง หมูปิ้งนี่มันฟินจังเลยไงฟินใช่ไหมล่ะหมูปิ้งนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมขึ้นรถไฟอ่ะผมพนันเลยว่าน้องชายผมต้องชอบแน่ๆจริงหรือเปล่าแต่แย่หน่อยสิที่เอลลอนน่ะป่วยอยู่บนเตียงอ๋อน้องชื่อเอลลอนเหรอ เอลลอนเขาป่วยมาสักพักแล้วแล้วก็อาการดูน่าเป็นห่วงด้วยนะเนี่ยโอเคโอเคมีคนบอกฉันว่าให้ไปตามหายารักษาในป่า Emerald Forest นะฉันมั่นใจว่ามันต้องมียาอยู่ที่นั่นแน่แต่ตอนนี้ฉันก็มีอาหารดีๆแล้วนะใช่ ฉันรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของฉันกลับคืนมาแล้วแล้วตอนนี้ฉันอยากได้อะไรที่มันหวานๆหน่อยเอาได้สิครับหวานๆเหรอ something sweet อันนี้ป่ะ เอ้ยหรือว่าอันเนี้ย หวานๆมันต้องอันนี้ด้วยนี่เนี่ยมันเป็นสองอันนี้ ฟึบต้องย่างเปล่าอ่ะกินเลยได้ไหมอ๋อต้องย่าง <laughs> โอเคย่างก่อนเดี๋ยวผมจัดให้ครับหวานๆใช่ไหม เราสักครู่นะครับคุณนกครับระหว่างนี้เราเสียบปลาเลยไหมเสียบปลาไว้โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางย่างไปเลยโอ้สไลม์ลี่คืออะไรอ่ะอุ้ยโอเค something sweet โอเคโอเคอันนี้ผมไม่ได้จะให้คุณกินนะ <laughs> อันนี้ผมย่างเอง คุณนกใจเย็นอันนี้ flip ก่อน flip ก่อนอ่ะอันนี้ได้ย่างอ่ะได้แล้วมั้งอ่ะวางนี้ใช่ป่ะแล้วก็ อ่ะหวานไหม ลองดูครับขอดูสูตรก่อนขอดูสูตรสูตรอยู่นี่อุ้ยเขากินย่างอ่ะเขากินอยู่ปะ อุ้ย <laughs> เอ้าผมทำผิดเหรอตอนนี้เราถึง Glen Meadow Station แล้ว Glen Meadow Station อ๋อกำลังจะถึงกำลังจะถึงสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการจะผจญภัยที่ Emerald Forest นะครับกรุณาลงที่สถานีต่อไปด้วย อ๋อ ใกล้ถึงแล้วเหรอ อ้าวนั่นป้ายผมมันเร็วเกินไปไหมเนี่ยแต่เอาจริงๆผมก็ กลัวที่จะออกไปข้างนอกนิดหน่อยนะฝนมันดูตกหนักแล้วก็ดูมืดด้วยอะ แต่ยังไงก็เหอะมีบางสิ่งที่ฉันจะต้องจัดเตรียมสิ่งสำคัญสำหรับการที่จะเป็นนักผจญภัยอย่างเช่นอาหารหรือเปล่าอยากได้อะไรเหรอครับผมตัดสินใจแล้วว่าผมไม่ต้องการแหวนของครอบครัวอันนี้เอาไปอ้าว ฮะ ใช่เหรอให้เลยเหรอให้ทำไมอ่ะแต่ต้องแลกด้วยอาหารเสียบไม้สัก3ไม้อ๋อโอเค เคได้ ผมจะเชื่อใจคุณนะว่าคุณจะทำให้มันอร่อยอะกับแหวนที่เสียไปโอเคได้ครับได้ครับเอาเลยครับคุณเชฟกล่องข้าวว่างๆของผมต้องการของปิ้งย่างของคุณแล้วเร็วๆหน่อยนะครับผมไม่ต้องการที่จะพลาดป้ายของผมอะเอาได้เลยได้เลย เอาต้องเป็นอาหารที่แบบมีคุณค่าทางสารอาหารด้วยแล้วก็อร่อยด้วยเอาเร็วๆ เดี๋ยวก่อนนะคุณค่าทางสารอาหารหรออะไรที่มีคุณค่าบ้างอะเอาอันนี้ไหมเห็ดไหมเห็ดเห็ดไหมคุณเดี๋ยว ป้ายมาถึงแล้วป้ายมาถึงแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเคเอาเห็ดไปไหม3ไม้มีคุณค่านะเห็ดอะกินแล้วอร่อยด้วย <laughs> อร่อยเอาเห็ดเดี๋ยวแป๊บนึงเสียบครับเอ้ยคลิกขวาเสียบไงเราคลิกขวาเสียบ เห็ด3ไม้นะเอ้ยเอ้าผมทิ้งไปไหนอะเวนแล้วเอา กูทำเร็วกูวะโอเคยิ้มมา ไม่ต้องโลกไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก ก็มันอุ๊ยไม่สวยแล้วอันนี้ไม่ครับอันนี้ <laughs> ไม่ ทิ้งก่อนทิ้งอุ้ยมันอ๋อต้องพลิกด้านป่ะโอเคพลิก1 2 3เกมมันดูไม่ยากนะครับแต่ว่ามันโลกนะ1เฮ้ยไอ้นั่นเสร็จแล้วนั่นเสร็จแล้วไม้นั่นเสร็จแล้ว ย่างก่อนลงมาย่าง ไอ้จะเก็บไม้นี้โอเคใส่กล่อง รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะผมจะเสร็จแล้วอุ้ยเดี๋ยวไหม้ <laughs> ผมโลกอ่ะผมกลัวที่มันจะไหม้อ่ะไม่ใช่หรอกต้องพลิกหรือเปล่าเนี่ยพอมันดิ้นแล้วต้องพลิกหรือเปล่าโอเคอ๋ออันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้ว3อัน some natural food yeah perfect ใช่ไม่ใช่ natural <laughs> nutritious อาหารที่มีคุณค่าเฮ้เอ้า ไม่มีอะไรที่มันหวานอยู่ในนี้เลยเอ้าก็ไม่บอกนะ ขอโทษผมคิดว่าคุณก็อาจจะถูกก็ได้นะบางทีมันคงถึงเวลาที่ผมต้องโตได้แล้วที่จะไปเป็นนักผจญภัยที่ผมต้องการจะเป็นอ๋อก็คือต้องเลิกกินอะไรหวานๆน่ะเหรอเลิกกินเป็นเด็กอะเหรอ I return buff and swall just you wait buff and swall คืออะไรอ่ะ คืออะไรผมไม่เข้าใจครับคุณรู้ไหมผมคิดว่าผมอ่ะสามารถเป็นนักผจญภัยที่ดีได้นะผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันแน่นอนว่ามีบางสิ่งที่ผมทำไม่ได้มาตลอดหรอกแต่ผมก็ยังอยู่กับมันนะ โอเคแสดงว่ามีใจถ้ามีใครเรียกหาอีลอตเต้เอเมนี่ผมไม่อยู่นี่นะเข้าใจไหมเอ้าหนีใครมาวะเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้นะยังไงฉันก็ต้องกลับมาบ้านอยู่ดีแหละฮ่าฮ่า ไปเป็นนักผจญภัยเหรอเฮ้ยเขาหนีใครมาแล้ววะอีลอตเต้เอเมนี่แล้วเหมือนใส่มงกุฎด้วยอุ๊ยวัตถุดิบใหม่ครับทุกคนโอ้โหอะไรอ่ะแล้วยาวเชียว มาเบิ่งกันเถอะ จากส่วนที่ลึกในป่าเอเมอรัลผมกำลังเขียนประกาศที่ผมจะบอกว่าผมเป็นนักผจญภัยเต็มตัวเหรอ หลังจากที่ค้นหาอยู่วันสองวัน กับความช่วยเหลือในการค้นหาคนรู้จักที่ดูค่อนข้างแก่ในวงเล็บนะ อันนี้ในวงเล็บ เขาดูแก่จริงๆ ผมเห็นมอสขึ้นบนตัวเขาเลยอู้จริงเหรอ ผมเจอรากแล้ว มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายสำหรับผมมาก เพราะผมมีตาที่แบบค่อนข้างเฉียบแหลมสายตาเฉียบแหลม ผมคิดว่าผมจะกลับบ้านไปพร้อมกับมัน แต่ผมก็คิดว่าผมน่าจะผจญภัยอีกสักหน่อย ผมอยากจะเห็นหินเรืองแสงที่ถ้ำลูมินอนมาตลอด ผมได้ยินว่ากำแพงของถ้ำนะมันมีรสหวานด้วยนะ ถ้าได้ลองเลียลงไปละ ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างแปลกประหลาด แต่ว่ามันก็น่าสนใจแล้วมันก็กระตุ้นความอยากรู้ของผมด้วย ผมได้ส่งพัสดุที่มีรากกลับมาที่คฤหาสน์ มันมีบางส่วนที่ผมไม่สามารถอัดเข้าไปในกล่องได้ มันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่เลยนะ คุณเชื่อไหมล่ะ ผมคิดว่าคุณนะต้องรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลองรากพวกนี้แน่ๆ ถ้าคุณมีอะไรแปลกๆเหมือนผมมานะ อ๋อ อีลอตเต้ส่งมาเหรอ อีลอตเต้ ปอลอ อากาศแบบนี้ก็ให้อารมณ์ซึ้งๆนิดนึงนะ ว่าไหม ซึ้งๆเหรอ ซึ้งๆด้วย เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย นี่ชาวแก๊งเขาปะเนี่ย อ๋อ มีเพื่อน มีเพื่อน เอ้ย ดีดีดีไปฮะ แกะพัสดุ อุ๊ย ราก นี่ป่ะ รากที่เขาบอกที่เขาเจออะวัตถุดิบใหม่ครับ เหมือนโสมเลย <laughs> ตังกุยจับหรือเปล่า ฮะ ตังกุยจับหรือเปล่า อีลอตโอเค หมุนเสร็จยัง อุ๊ย ภาพตัดไป to be continue อ๋อ เป็น demo เหรอเอ้ย ผมกำลังเพลินเลย ผมอยากรู้เนื้อเรื่องเลย สรุปคืออีลอตเต้ก็ได้ไปไอ้นี่ป่ะ ไปเป็นนักผจญภัยอย่างที่ต้องการ feel good อะผมชอบจังเลยอะแบบฝนตกพรำๆแล้วแบบแสงไฟแบบอุ่นๆอย่างเงี้ย ผมอยากลองทำอาหารให้คนอื่นบ้างอะแบบตัวละครอื่นอะผมว่าเดี๋ยวเกมเต็ม ไม่รู้มาตอนไหนแต่น่าจะมาแหละ อันนี้ผมไปเจอมาใน itch.io นะครับ เกมนี้เป็นเกมอินดี้ ช่วงนี้ผมอยากหาเกมอินดี้สั้นๆเล่น ผมไม่รู้จะเล่นเกมยาวๆเกมไหนดี ตอนแรกก็ผมมีเกมแมวแล้วล่ะ Stray แต่ว่าผมมึนหัวครับ <laughs> กล้องมันวุบไปวุบไปวุบออกอะไรเงี้ยผมเล่นไม่ค่อยไหวนะเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะหาเกมอื่นมาเล่นอีกนะครับ ถ้าใครมีเกมอะไรที่อยากให้เล่นก็บอกได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเกม Irori เกมปิ้งย่างสุดอบอุ่นก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูกันนะ สวัสดีครับทุกคน